ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเก้านะครับในนายเก้าวันนี้เนาะนะครับนำเอาเจ้าสิ่งนี้นั่นเองนะครับนั่นคือมาม่าเผ็ดมาเลเซียนั่นเองนะครับซึ่งได้รับความอนุเคราะห์เนี่ยจากฝั่งนี้นั่นเองนะขึ้นภาพให้เลยนะส่งมาให้รีวิวกันนะครับเนี่ยนะครับเป็นมาม่า เผ็ดมาเลเซียว่ามันเผ็ดมากเลยเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามันเป็นอย่างไรและรสชาติมันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับก่อนอื่นนะต้องขอบอกก่อนเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดเลยนะ <laughs> นะครับเป็นคนแบบไม่ชอบกินเผ็ดเลยเนาะนะครับแต่ก็จะมารีวิวกันนะครับว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับจะกินได้หรือกินไม่ได้เนาะนะครับอ่ะมาดูกันก่อนนะครับอันนี้ด้านหน้าเนาะ นะครับก็เป็นรูปภาพนะนะครับ spicy chicken นะครับไก่เผ็ดนั่นเองเนาะนะครับด้านข้างนะเขาบอกว่ามันจะเผ็ดถึงหนึ่งล้าน unit เลยทีเดียวเนาะนะครับอ่ะแล้วมีอะไรอีกนี่ด้านนี้นะครับเขาบอกว่าให้ระวังนะครับแล้วก็กินมันใช่ป่ะนะครับแล้วก็อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกันเนาะว่าข้างในมันจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะแกะเลยเนาะ อันนี้เริ่มแกะแล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้แกะมาแล้วนะครับ ก็มันมีตรงนี้ด้วยเนาะนะครับเหมือนจะให้เราแกะหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะเราแกะดูก่อนเนาะนะครับให้แกะทำไมไม่รู้นะครับเราแกะ พอแกะแล้วข้างในดูนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับส่วนซองนี้ก็ไม่มีอะไรนะกระดาษเปล่าๆเนาะนะครับอ่ะมาดูกัน เราต้องรีวิวทุกอย่างใช่ป่ะนะครับดู วันหมดอายุนะครับนะครับหมดอายุ วันที่ห้าเดือนสิบสอง นะครับของปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับอ่ะจะแกะกันแล้ว แกะตรงไหนเนี่ยไหนแกะตรงนี้มั้งนะมันมีให้กดอยู่อะใช่ป่ะเขาบอกให้เอาส้อม ส้อมมากดใช่ป่ะส้อมไม่มีอะทำไงอะ แกะยากเนาะเอออ่านี่เอานิ้วเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะแกะเลยนะ อ่ะแกะกันดูข้างในมีอะไรนะครับ โอเค เปิดเรียบร้อย นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างมีอันนี้นะครับน่าจะเป็นซอสแหละเนาะเขาบอกว่าซอสนี้น่าจะเผ็ดนะ ต่อไปนะครับคืออันนี้นะครับ ส้อมนั่นเองเนาะนะครับแล้วก็ข้างในนี่เป็นเส้นเห็นไหม นะครับเป็นเส้นออกสีดำๆโอเคไม่ได้ขอชิมหน่อยอืม เส้นปกติก็ใช้ได้นะครับอันนี้ยังไม่ต้มเนาะ แต่เราไม่รู้เนี่ยนะครับว่าระดับน้ำมันต้องใส่เท่าไหร่เนาะเขากินแบบแห้งหรือแบบเปียกก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคข้างในเป็นแบบนี้เนาะ นะครับเพราะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาใส่น้ำกันดูเนาะแล้วก็มากินกันดูนะว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เราก็ได้มาม่าเนาะนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกมาม่าได้ไหมไม่ได้เนาะนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดีกว่านะครับ ทิ้งไว้สี่นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าต้องเทน้ำออกหรือเปล่าเนาะ นะครับ น่าจะต้องเทออกแหละนะครับ เดี๋ยวขอคนนิดนึงนะครับ โอเค คนเรียบร้อยนะครับ เทน้ำออกก่อนเนาะนะครับ ขออนุญาตไปเทน้ำออกก่อนนะครับอ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เทน้ำออกแล้วเนาะ ได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็นี่ด้านในเป็นแบบนี้ เดี๋ยวชิมธรรมดาก่อนเนาะนะครับ ว่าเส้นเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไงนะครับ ให้มันเหนียวเหนียวนุ่มๆเนาะนะครับ แต่มันจืดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ลองดูนะครับ จะเทแล้วนะครับ มาลองดูนะว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับ ต้องบอกก่อนเนาะ อย่างที่บอกไปก็คือว่า เป็นคนไม่กินเผ็ดนะครับ <laughs> ไม่กินเผ็ดเลยนะครับ เออ นะครับ มาลองดู ดูซอส อื้อหือ กลิ่นพริกโชยมามากเลยนะนะครับ โชยมามาก โอเค วางตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยทิ้งนะครับ อ่ะดูนะครับเนี่ย ดูด้านในนะครับ มันซอสแบบนี้เลย เห็นปะ เยิ้มๆเลยนะ เนี่ย เยิ้มๆเลยเนาะ คนก่อนนะครับ ได้กลิ่นแล้วแบบ กลิ่นพริกอะ เผ็ดมากอะ ดูนะครับ จริงๆเนาะ เราน่าจะเติมอะไร บางอย่างเข้าไปได้เนาะนะครับ จะได้อร่อยมากขึ้นมานะครับ โอเค คนเรียบร้อยแล้ว นี่ดูนะครับ ตอนนี้ได้เส้นแบบนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ย เออ นะครับ จะชิมแล้วนะคำแรก จะกินได้กี่คำไม่รู้นะครับ คำแรกที่ลงเข้าไปมัน อื้อหือ มันคล้ายๆกับเป็นพริกแหละ พริกแห้งนะครับ คำแรกก็เริ่มเผ็ดแล้วนะ มันเริ่มแสบๆร้อนๆ อืม เผ็ดจริง มาแล้วนะครับ มันเผ็ดมากแล้วนะครับ ต่อยคำเนาะนะครับ ดูสีหน้าด้วยนะ โอ้โห เผ็ดมาก เผ็ดจริงครับ มาชิมต่อ ตอนนี้กินมาสองคำแล้วนะครับ รู้จักสีหน้านะครับ มันเผ็ดมากเลยนะ อืม ตอนนี้เผ็ดจริงๆนะ เผ็ดมากเลยอะนะครับ เหงื่อออกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ กินได้เท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวจะกินต่อนะครับ หลังกล้องนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะเอาแอบ จะแอบเอาไปล้างน้ำก่อน นะครับ แล้วก็ปรุงอะไรนิดนึงเนาะ ให้มันมีความหวานขึ้นนะ ตอนนี้ เพราะว่ารอบๆปากเนี่ยแสบมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากลองกินเนาะ ใครชอบความเผ็ด ไปลองกันได้นะครับ กับมาม่าเผ็ดมาเลเซียนั่นเองเนาะ เขาบอกว่ามีความเผ็ดมากนะ ไปลองกันได้นะครับ เห็นบอกว่ามี ที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับ โอเคเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป รีวิวเนาะนะครับ ง่ายๆ สบายๆ เรากินด้วยกันนะครับ ใครอยากกินอะไรก็เอามากินดูไปด้วยกินไปด้วยนะครับ หากชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ คลิปใหม่เรามากันทุกวันเสาร์นะครับ เวลา เก้านาฬิกานั่นเองนะครับ ครับยังไงวันนี้นะ ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอตัวไปกินน้ำก่อน เผ็ดและแสบปากมากเลยนะครับ เดี๋ยวเทปหน้าจะไปทำอะไร เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย